สวัสดีครับ อัปเดตอากาศกันครับกับผมดนคนเล่าเรื่องนะครับน้องก่อนอื่นขออนุญาตตอบคำถามพี่น้องท่านนี้หน่อยนะครับบอกให้ เล่าเรื่อง Easterly Wave นะฮะหรือคลื่นกระแสลมตะวันออกให้ฟังหน่อยหลายวันแล้ว ที่ผมมาตอบวันนี้ก็เพราะว่าสิ่งที่ถามมันมีความสัมพันธ์กับฟ้าฝนในวันนี้นี่เองนะครับพี่น้อง จะได้เข้าใจไปรวดเดียวเลย ทีเดียว ค่อยๆฟังทำความเข้าใจไปนะครับแรกๆก็อาจจะงงๆหน่อยฮะแต่ถ้าไม่เข้าใจก็กดรีฟังใหม่ก็ไม่ได้คิดสตังค์นะครับเอาเป็นว่าผมจะเล่าในแบบของผมนะแบบบ้านๆนะบัญญัติศัพท์ขึ้นเองเพื่อที่พี่น้องจะได้เข้าใจเผื่อไว้ถ่ายทอด ให้สภากาแฟข้างบ้านได้ฟังกันบ้างนะโดยจะไม่ลงไปในรายละเอียดวิชาฟิสิกส์หรือไฟฟ้าที่เกี่ยวกับ curve ของคลื่นกระแสนะครับ ดูคลิปเลยนะครับ พี่น้อง ประเทศไทยของเรานั้นมีลมมรสุมประจำฤดูอยู่2ทิศทางนะฮะนั่นก็คือลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือฮะ ลมนี้ก็จะพัดประจำในฤดูหนาวโดยลมล่างนะฮะลมล่างก็คือลมที่พัดสูงไม่เกิน5กิโลเมตรฮะหรือที่เรา คุ้นเคยศัพท์กันก็คือ925 850 700เฮกโตปาสคาลฮะประมาณนี้อันนี้ไม่ต้องไปจำมันฮะเอาว่ารวมๆกันก็คือความสูงขึ้นไปบนฟ้าไม่เกิน5กิโลก็แล้วกันเรียกว่าลมล่างนะฮะ โดยฤดูหนาวนี้ลมนี้อาจจะหอบความหนาวเย็นจากประเทศจีนนะฮะเข้าสู่ประเทศไทยซึ่งในฤดูกาลนี้กระแสลมที่สูง5กิโลเมตรขึ้นไปหรือเราเรียกกันง่ายๆนะครับพี่น้องว่าลมบนก็แล้วกันครับมันก็คือตัวเดียวกันกับที่เราได้ยินกันประจำนั่นเองก็คือ500เฮกโตปาสคาลนะฮะ ที่เหนือไปก่อนนั้นก็เป็น300อะไรเงี้ย200ไม่ต้องไปจำมัน เขาก็จะพัดเป็นแนวทิศตะวันตกเห็นไหมครับเนี่ย ส่วนในฤดูฝนนั้นก็จะมีลมประจำฤดูก็คือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ฮะ พัดโดยลมล่างนะหอบความชื้นจากมหาสมุทรอินเดียเข้าสู่ประเทศไทยให้กลายเป็นฝนฮะ แต่กระแสลมบนซึ่งเคยพัดประจำเป็นทิศตะวันตกนั้นต้องเปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนเป็นทิศตะวันออกเฉียงเหนือฮะถึงจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการถ้าไม่เปลี่ยนทิศนี่ ลมบนไม่เปลี่ยนทิศนี่ไม่ถือว่าเป็นฤดูฝนนะครับเอาอย่างนั้นนะครับพี่น้องคงได้ยินกันมาบ้างแล้วนะฮะคลื่นกระแสลมทั้งตะวันตกและตะวันออกนั้นมันมีความสำคัญอย่างไรหรือครับกับภูมิอากาศประเทศไทยฮะ สำหรับกระแสลมบนตัวนี้เอ่ย ผมก็จะพาพี่น้องมาดูที่กระแส ลมตะวันตกที่พัดในฤดูหนาวก่อนนะครับ กระแสลมนี้ฮะปกติแล้วเขาก็จะพัดอยู่ทางด้านบนของประเทศไทยฮะพัดมาจากตะวันตกฮะ ไปทางตะวันออกด้านบนฮะมาจากหิมาลัยแถวๆนั้นฮะในทุกวัน ทุกคืนฮะที่ระดับ 5.5 กิโลเมตรขึ้นไป แต่ทำไมเขาถึงเรียกว่าคลื่นกระแสลมล่ะครับที่เขาเรียกก็เพราะว่ากระแสลมบนนี้จะมีคลื่นของลมกดซึ่งมีความแรงความเร็วสูงปะปนอยู่ด้วยฮะการเคลื่อนของลมข้างในจึงมักจะเป็นอะไรครับพี่น้องเป็นคลื่นฮะก็เหมือนคลื่นทะเลคลื่นเสียงที่เราเห็นตามภาพต่างๆแหละครับเพียงแต่คลื่นของลมนั้นวงรอบคลื่น วงรอบคลื่นของลมมันก็จะ ขึ้นลงในหนึ่งรอบนั้นมันจะยาวฮะยาวกว่าไอ้คลื่นที่เราเห็นในทะเลตั้งแต่100กิโลเมตรฮะไปจนถึง1,000กิโลเมตรเลยทีเดียวนะฮะไม่ใช่สั้นๆอย่างที่เราเห็นเป็นลูกๆเหมือนคลื่นในทะเลฮะก็เรียกว่าแค่หนึ่งวงรอบคลื่นนี้บางทีก็กินพื้นที่ไปไกลมากฮะหลายประเทศเห็นไหมครับ ตามตัวอย่างฮะผมก็ทำภาพคร่าวๆให้พี่น้องดูกันนะครับ ในฤดูหนาวบ้านเรานั้นนะกระแสลมนี้ก็จะพัดแข็งแรงนะพัดไป ทางตะวันออกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรฮะเพราะพัดแข็งแรงไม่ย้วยฮะแต่พอปลายฤดูหนาวนะเข้าฤดูร้อนหรือปลายฤดูฝนเข้าฤดูหนาวเนี่ยครับ เขาก็พอเริ่มกลับทิศนะฮะจะเข้าฤดูหนาวเนี่ยเขาก็จะมักอ่อนแรงลงครับอ่อนแรงลงอ่อนลงการพัด ก็จะย้วยก็สวิงลงมาด้านล่างพาดเลยฮะพาดผ่านประเทศไทยตอนบนฮะเกิดอะไรขึ้นครับอีตอนนี้ ก็เกิดการปะทะช้อนของอากาศนะฮะโดยสายลมบนนี้มันเย็นนะฮะเย็นติดลบฮะอุณหภูมิมันนะวิ่งด้วยความเร็วและแรงมันก็สามารถเหนี่ยวนำความร้อนชื้นฮะ ด้านล่างฮะให้ยกตัวขึ้นเป็นเมฆฝนแล้วก็ควบแน่นกันตัวทันทีนะฮะจึงจะมีอะไรครับมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกขึ้นนั่นเองซึ่งอันนี้พี่น้องทางภาคเหนือบนและทางด้านตะวันตกนะฮะจะทราบกันดีในทุกปีอยู่แล้วฝนจะตกแรงเหมือนพายุฤดูร้อนฮะแต่ที่ต่างกันก็คืออะไรครับ ก็คือว่าหลังฝนหยุดอากาศ ด้วยปรากฏการณ์นี้อากาศในพื้นที่นั้นจะเย็นลงเฉียบพลันในทันใดฮะเหมือนเข้าหน้าหนาวใหม่ๆเลยครับเพราะอะไรครับก็เพราะว่ามันวิ่งเป็นคลื่นนั่นเองเห็นไหมครับตามภาพนะฮะพี่น้องดูนะครับ คลื่นข้างหน้านะฮะดิ่งลงปะทะช้อนร้อนชื้นนะโป้งเข้าไปนะฮะเกิดฝนเสร็จสับเรียบร้อยคลื่นวงรอบด้านหลังนะฮะตามมาเสร็จก็ทิ้งกระแสจมอากาศจมและแห้งมีความเย็นที่มีอยู่ในสายลมไว้ให้พี่น้องทางเหนือดูต่างหน้าแทนความคิดถึง ครับนั่นเองฮะกลับมาดูคลื่นกระแสลมตะวันออกเจ้าของปัญหาของวันนี้บ้างฮะที่เป็นตัวการสำคัญนะครับ ในการผันน้ำฝนใส่ประเทศไทยในช่วงเวลานี้พอดิบพอดีเลยครับชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าเขาเปลี่ยน แนวพัดจากทิศตะวันตกไปพัดจากทางตะวันออกนะฮะ ในฤดูฝนจึงเรียกว่าคลื่นกระแสลมตะวันออกนะฮะพัดจากตะวันออกมาทางตะวันตกนะฮะ เมื่อกลับด้านกันเช่นนี้ฮะกลับทรงกลับด้านกันจากพัดบ่อยๆด้านบนฮะ มันก็จะเริ่มมาพัดด้านล่างมาถึงกลางฤดูฝนนะฮะช่วงนี้มักจะมาพัดอยู่ในแนวไหนครับพี่น้องแนวละติจูดที่ 5-15 องศานะฮะตามภาพเห็นไหมครับมาเลยมาไกลเลยมาจากทางด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์เลยฮะโดยช่วงคลื่นหนึ่งวงรอบนะฮะก็จะยาวกว่าเดิมฮะยาวกว่าคลื่นกระแสลมตะวันตกฮะ ยาวเป็นประมาณ 2,000 ถึง 2,500 กิโลเมตรในหนึ่งรอบคลื่นนะฮะดังนั้นเมื่อพัดในละติจูดนี้ฮะมันคือเขตอะไรครับพี่น้อง มันก็คือเขต ITCZ นั่นเองตัวย่อฝรั่งหรือที่เขตที่เขาเรียกว่ามีลมค้าตะวันออกตัวพ่อเนี่ยวิ่งอยู่นั่นเองนะครับพี่น้องโดยอะไรครับโดยแนวพัดลมค้าแบบเขาแบบนี้ฮะ มันจะเป็นแบบนี้อันนี้พี่น้องเคยเห็นบ่อยๆแล้วใช่ไหมจากการเล่าเรื่องลานิญาของผมจำได้ไหมครับเล่าให้ฟังบ่อยๆการเคลื่อนของลมค้าตะวันออกทั้งขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้มันเป็นแบบนี้ฮะ ตามที่เห็นนะซึ่งเมื่อเขามาพัดใกล้ๆนะฮะไอ้คลื่นกระแสลมตะวันออกเนี่ยแนวนี้ทุกครั้งมันก็จะมักแหละฮะ มันก็จะมักจะแรงขึ้นนะฮะและนั่นหมายถึงการมีส่วนเชื่อมโยงทำให้เกิดพายุหมุนเขตร้อนในมหาสมุทรแปซิฟิกได้นะฮะเพราะอะไรหรือครับก็เพราะพี่น้องดูคลิปเลยนะครับเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าสายลมนี้มันมีความเป็นคลื่นแบบนี้ฮะโค้งด้านหน้าฮะเขาเรียกว่าไลท์นะฮะโค้งด้านหน้าขาลงเนี่ยเป็นอากาศแห้งและเย็นฮะมันจะกลับกันกับไอ้คลื่นกระแสลมตะวันตกนะครับส่วนทอสนะฮะทอสหรือล่องด้านหลังขาขึ้นฮะเป็นอะไรครับเป็นอากาศชื้นมากเมฆเยอะฮะเมฆเยอะเมื่อพัดมาใกล้ๆเส้นศูนย์สูตรแบบนี้เกิดอะไรต่อไปละฮะทีตอนนี้ ก็จะทำให้แนวลมค้าตะวันออกแถบของขั้วโลกใต้ฮะที่วิ่งทะแยงเป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้แบบนี้ฮะซึ่งในช่วงนี้ทางใต้หนาวนะฮะพี่น้องรู้กันดีอยู่แล้วลมจึงมักเป็นอะไรครับก็เป็นริมความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะฮะที่ชอบแทงทะลุขึ้นมานั่นเองนะเลยเสยเข้าปะทะปั้งเข้าให้ที่ตำแหน่งไหนครับร่องคลื่นหลังนะฮะร่องคลื่นหลังขาขึ้นนะฮะเห็นไหมครับซึ่งมีอากาศชื้นและเมฆมากนะฮะจึงเกิดลักษณะความปั่นป่วนแปรปรวนของอากาศขึ้นนะฮะเอะอะยกตัวเอะอะยกตัวนั่นก็คือการเกิดฝนฟ้าคะนองจาก ความเย็นไปช้อนปะทะความร้อนนั่นเองนะครับพี่น้องเห็นแบบนี้แล้วนึกถึงอะไรครับมันก็เหมือนกับคลื่นกระแสลมตะวันตกนั่นเองที่สวิงลงมาพาดภาคเหนือของไทยนะครับเมื่อเป็นแบบนี้ฮะโดยเฉพาะ มาเกิดที่ไหนฮะบริเวณมหาสมุทรฮะเกิดบนน้ำนะไม่ใช่บนแผ่นดินและตอนนี้ มันก็จะแรงกว่าเดิมใช่ไหมฮะเมื่อคลื่นกระแสลมตะวันออกมีความแรงมากพอนะฮะก็จะทำให้เกิดการเคลื่อนตัวเหมือนคลื่นนะฮะ ทำให้อากาศปั่นป่วนก็เหมือนที่ผมบอกนะฮะเกิดแรงเหนี่ยวนำยกตัวทำให้เกิดเป็นกลุ่มเมฆฝนอะไรเนี่ย แล้วนั่นก็คือการอะไรครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับมาเป็นอากาศแบบวงไซโคลนิกนั่นเองนะฮะซึ่งจากนั้นก็สามารถพัฒนาตัวเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง และเป็นพายุหมุนเขตร้อนในโอกาสต่อไปได้นะครับ นักอุตุนิยมวิทยาบอกว่าโอกาสแบบนี้ฮะตามหลักสถิติฮะระบุว่า9ใน100ครั้งฮะจะเกิดเป็นพายุหมุนเขตร้อนครับเนี่ยเวลาปะทะกันป้างปังป้างแบบนี้ฮะ100ครั้งเกิดได้9ครั้งฮะเกิดหมายถึงเกิดพายุหมุนฮะ และกระแสลมนี้ก็สามารถนำพากลุ่มเมฆฝนนี้เคลื่อนมาทางบ้านเราได้นั่นเอง และนี่ก็คือที่มาที่ไปฮะว่าทำไมกระแสลมบนหรือคลื่นกระแสลมตะวันออกถึงเป็นตัวแปรสำคัญกับภูมิอากาศของไทยและภูมิภาคนี้ไงครับพี่น้อง หลับกันหรือยังครับ ยาวเลยนะครับพี่น้องหลับกันหรือยังครับครับก็แค่นี้แหละครับกลับมาดูอากาศวันนี้ครับวันที่26สิงหาคมนะเราดูจากโมเดลพื้นลมบนกันเลยครับพื้นนี้แหละครับ เพราะเรารู้อยู่เต็มหัวอกว่าตอนนี้ลมล่างคือลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นั้นเป็นไงครับมีกำลังแรงโดยพัดสอบเข้าหาหย่อมแอลหย่อมความกดอากาศที่มันหมุนวนอยู่บนด้านบนเวียดนามนะครับพี่น้องเห็นอะไรครับในโมเดลเราก็จะเห็นว่าในวันนี้หรือช่วงนี้นะครับฝนที่เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรามันก็เกิดมาจากการทำงานของลมบนหรือคลื่นกระแสลมตะวันออก ถึง 60% เลยเห็นไหมครับจากเหตุผลที่ผมเล่ามาตั้งแต่ต้นนั่นเองนะครับและจะเห็นแนวของลมบนตะวันออกนะพัดยาวๆฮะอ่อนสลับกับแรงนะอยู่ในพื้นลมแอนิเมชันนะอ่อนสลับแรงมันก็จะทำให้เกิดเป็นคลื่นได้ในสายลมนะฮะ ผ่านตอนกลางประเทศไทยฮะเสร็จปุ๊บไงฮะโค้งม้วนกลับมาเป็น360องศานั่นก็คือ1วงรอบคลื่นนะก็จะเกิดเป็นอะไรครับเกิดเป็นความปั่นป่วนของอากาศเหนี่ยวนำยกตัวของเมฆฝนตลอดทางการเดินทางนะทั้งการเดินทางของคลื่นกระแสลมนี้นี่เองซึ่งเมื่อมองภาพรวมๆไปตามแนวเส้นฮะมันก็คืออะไรครับ เห็นไหมครับมันก็คือร่องความกดอากาศต่ำที่ต่ำๆนะฮะที่อะไรฮะที่กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าตอนนี้มันลงมาพาดตอนกลางประเทศนั่นเองครับพี่น้องพอเข้าใจใช่ไหมฮะลักษณะเช่นนี้จะเป็นอะไรไปไม่ได้ฮะนอกจากจะทำให้เกิดฝนล้วนๆนะตามแนวคลื่นกระแสลมตะวันออกเส้นนี้และจะจึงมีทิศทางฝนที่พิกลก็คือด้านบนก็จะเป็นแนวนี้ ลอยเข้ามาจากทางตะวันออกนะฝนจะเคลื่อนจากตะวันออกไปตะวันตกส่วนทางภาคใต้เป็นไงครับภาคใต้บนลงไปก็จะเป็น มาจากตะวันตกก็หมุนก็ตามการหมุนของวงรอบไซโคลนิกนั่นเองนะฮะชะเง้อให้ถูกทิศนะครับรอฝนโดยคาดหมายปริมาณฝนสะสม24ชั่วโมงเช้าวันนี้วันที่26จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ครับวันที่27นะฮะ วันนี้ฝนน่าจะจัดหนักตอนกลางประเทศนะพี่น้องดูค่า relative ด้านขวาที่ผมตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้ฮะพื้นที่สีแดงเข้มๆนะฮะ ระวังน้ำล้นน้ำเกินนะครับบอก <laughs> ผมพูดนี่ก็ธรรมดาธรรมดาแต่ถ้ามันเกิดจริงๆก็พี่น้องก็ระมัดระวังตัวไว้ด้วยโดยเฉพาะกทมและปริมณฑลนะครับ ภาคกลางนะฮะ แล้วก็ภาคกลางภาคตะวันออกอีสานล่างนะฮะฝนมาสไตล์เดิมนะครับเย็นค่ำดึกนะฮะเย็นค่ำดึกมันจะมานะครับพี่น้องตอนผมพูดอยู่นี่ก็อาจจะมีฝนค้างจาก เมื่อวานบ้างก็ได้ฮะดังนั้นก็ไม่ถือกันแล้วก็ดูตอนเช้าถ้ามีแดดดีๆเดี๋ยวมาแล้วเย็นค่ำดึกจะหนักเลยฮะ ภาคเหนือนะครับจะมีฝนฟ้าคะนองกระจาย70%ของพื้นที่มีฝนตกส่วนใหญ่ ได้ในบริเวณจังหวัดลำพูนลำปางนะครับอุตรดิตถ์ตากสุโขทัยพิษณุโลกกำแพงเพชรพิจิตรเพชรบูรณ์ สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับก็จะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วไปนะครับ80%ของพื้นที่มีฝนตกหนักได้ในบริเวณจังหวัดมุกดาหาร ฝนตกหนักนะครับ มุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดมหาสารคามอำนาจเจริญอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์และนครราชสีมาฮะที่เหลือก็ตกนะครับไม่ใช่ไม่ตกครั้งนี้นี่อีสานบนฝนจะน้อยกว่าอีสานล่างนะครับพี่น้องอีสาน ภาคกลางฮะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วไปฮะ80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักได้นะครับในพื้นที่บริเวณจังหวัดชัยนาทฮะลพบุรีสระบุรีสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีนครปฐมนะฮะ สมุทรสาครสมุทรสงครามกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะ ภาคตะวันออกฮะมีฝนฟ้าคะนองกระจายเกือบทั่วไป80%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักได้บริเวณจังหวัดนครนายกนะ ปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะภาคตะวันออกนี้แทบทั้งภาคเลยนะเพราะอะไรครับเพราะวงไซโคลนิกมันวนอยู่แถวนั้นนะครับอยู่ทางใต้เลยนะครับ ภาคใต้นะครับจะมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%นะครับภาคใต้ฝนจะน้อยกว่าเขาของพื้นที่นะครับฝนจะตกได้ส่วนใหญ่บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรภูเก็ตกระบี่ สวัสดีครับ